สิ่งที่เรียกว่าผู้ถูกเลือกคือผู้ที่สวรรค์ทรงเลือกไว้ในโลกชิงฉางมีกลุ่มคนเช่นนี้พวกเขาดูเรียบง่ายและธรรมดาตั้งแต่เมื่อตอนยังเล็กแต่แล้ววันหนึ่งพวกเขาก็จะตื่นขึ้นมาซึ่งหลังจากตื่นแล้ว พวกเขาก็จะเปลี่ยนแปลงไปไม่เพียงแต่ความเร็วในการฝึกฝนเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าแต่เมื่อออกผจญภัยคนเหล่านี้ก็มักเจอโอกาสที่เฝ้ารอผู้ถูกเลือกอีกมากมายนับไม่ถ้วน ทำให้พวกเขาเป็นเหมือนของขวัญที่ฟ้าประทานและสวรรค์บันดาลลงมาให้ โลกชิงฉางนั้นแบ่งออกเป็นสามทวีปเขาอยู่ในทวีปชิงซึ่งประกอบด้วยแคว้นเล็กแคว้นใหญ่นับร้อยแคว้นในแคว้นเจียงนับเป็นเวลาหลายทศวรรษแล้วแต่ผู้ถูกเลือกกลับถือกำเนิดขึ้นไม่ถึงสิบคน แสดงให้เห็นว่าผู้ถูกเลือกนั้นถือเป็นตัวตนที่หายากล้ำค่าและยิ่งใหญ่ขนาดไหนเยี่ยฉวนประสานมือเข้าหากันอย่างช้าๆเขารู้ดีว่าเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเขาคงจะต้องโดนคนในตระกูลบีบบังคับเป็นแน่ และยังอาจจะถูกฆ่าด้วยหากตนไม่ยินยอมให้ตระกูลปลดจากตำแหน่งผู้สืบทอดตระกูลเยี่ยแต่โดยดีเยี่ยหลางกระตุกยิ้มเยี่ยฉวนสังหารข้ารับใช้ต่อหน้าฝูงชนแล้วยังโจมตีท่านผู้เฒ่าตระกูลเยี่ยอกตัญญูต่ำช้านัก ไม่รู้ว่าตามกฎของตระกูลเยี่ยนั้นสมควรได้รับการลงโทษอย่างไร ณ ที่นั้นทุกคนมองไปที่เยี่ยหลางซึ่งยิ้มออกมาอย่างเย็นชา ตามกฎของตระกูลเราแล้วสมควรถูกเฆี่ยนจนตายใช่หรือไม่ เหล่าผู้อาวุโสต่างพยักหน้าเห็นชอบ เยี่ยหลางเป็นผู้ที่ถูกเลือกทั้งยังเป็นผู้สืบทอดสายตรงของผู้เฒ่าตระกูลเยี่ยอีก ต้องไม่เป็นการดีแน่หากขัดแย้งกับเยี่ยหลางและผู้เฒ่าตระกูลเยี่ยในเวลานี้ ผู้เฒ่าตระกูลเยี่ยจ้องมองไปที่เยี่ยฉวน ผู้คุ้มกัน ไม่นานนักผู้คุ้มกันประจำตระกูลเยี่ยหลายสิบคนก็พลันปรากฏตัวขึ้นอยู่นอกศาลบรรพบุรุษ เมื่อเห็นดังนั้นเยี่ยฉวนจึงพูดออกมาทันที ในตระกูลเยี่ยของเรามีกฎอยู่ว่าเพื่อการยอมรับนับถือและความเคารพของชาวเมืองผู้สืบทอดตำแหน่งจะต้องไม่ปฏิเสธการท้าสู้จากสมาชิกคนใดก็ตามในตระกูลเยี่ยเมื่อกล่าวดังนั้นเขาจึงมองตรงไปที่เยี่ยหลาง ข้าขอท้าเจ้าเยี่ยหลางหรี่ตาลงและยิ้มท้าสู้ ก็เอาสิแต่เราจะประลองกันโดยเดิมพันด้วยชีวิตแล้วเจ้ากล้าหรือไม่เล่าประลองเป็นตายเกิดความโกลาหลอึงงอนเซ็งแซ่ภายในกลุ่มที่อยู่รอบข้างทันทีภายในตระกูลเยี่ย หากสมาชิกในตระกูลเกิดความขัดแย้งไม่ลงรอยกันพวกเขาสามารถท้าสู้กันได้และหากเป็นการท้าดวลแบบเอาชีวิตก็จำต้องเหลือผู้อยู่รอดได้เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นเยี่ยฉวนยิ้มเยาะได้มาสู้แลกชีวิตกัน เยี่ยหลางส่ายหน้าหนึ่งเดือนนับจากนี้ข้าและเจ้าจะมาตัดสินกันว่าใครกันน่าจะเป็นคนมีชีวิตอยู่และใครกันที่จะต้องตายณเวลานั้นอาจารย์ของข้าจะเพิ่งออกจากช่วงกักตัวบำเพ็ญตนได้พอดีทั้งข้าและเจ้า เราจะสู้จนกว่าจะมีใครตายกันไปข้างถึงตอนนั้นท่านอาจารย์จะช่วยเป็นพยานได้หากข้าต้องถูกกล่าวหาว่าลงมือฆาตกรรมเจ้าเยี่ยฉวนคิดทบทวนเล็กน้อยก่อนตอบตกลงได้เมื่อไม่มีใครพูดอะไรแล้ว เยี่ยฉวนจึงอุ้มเยี่ยหลิงเดินหลังตรงออกมาจากศาลเจ้าบรรพบุรุษของตระกูลเยี่ยเมื่อมองเยี่ยฉวนและน้องสาวเดินจากไปจนลับสายตาผู้เฒ่าตระกูลเยี่ยจึงหันกลับมาถามเยี่ยหลาง เยี่ยฉวนต่อสู้ติดพันอยู่ที่โลกภายนอกเกือบตลอดเวลาทักษะติดตัวนั้นนับว่าแข็งแกร่งนักเจ้าแน่ใจแล้วหรือว่าจะเอาชนะเขาได้รอยยิ้มเย็นปรากฏขึ้นที่มุมปากของเยี่ยหลางจิตสังหารในแววตาฉายชัด พลังข้าเพิ่งจะตื่นขึ้นมาดังนั้นจิตและร่างจึงยังไม่ได้รวมเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างสมบูรณ์แต่หากรวมเป็นหนึ่งแล้วการสังหารเจ้าเยี่ยฉวนมันก็ง่ายพอๆกับการบี้มด ฉะนั้นหลังจากผ่านเดือนนี้ไปทั่วทั้งเมืองชิงจะไม่มีผู้ใดเทียบชั้นกับข้าได้อีกเมื่อได้ยินดังนั้นผู้เฒ่าตระกูลเยี่ยจึงพยักหน้าและยิ้มอย่างพอใจ นับเป็นเรื่องดีเยี่ยหลางมองผู้เฒ่าตระกูลเยี่ยที่ยืนอยู่ด้านข้างแล้วกระซิบว่าคนของข้าที่ถูกส่งไปที่หนานซานไม่ได้กลับมาและใบหน้าของเยี่ยฉวนนั้นก็ดูซีดผิดปกติเยี่ยกู เจ้าจงไปสืบหามาซะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเยี่ยฉวนที่หนานซานผู้เฒ่าตระกูลเยี่ยยักหน้ารับและหมุนตัวจากไปหลังจากกลับไปที่ห้องข้างในสวนเยี่ยฉวนวางเยี่ยหลิงลงบนเตียงเบาๆจากนั้นก็นวดแก้มพองๆของนางก่อนจะเอ่ยถามอย่างอ่อนโยนเจ็บมากหรือไม่เยี่ยหลิงปาดน้ำตาที่ไหลอาบแก้มทิ้งลวกๆไม่ค่าไม่เจ็บเลยสักนิด ท่านพี่ทำไมพวกเขาถึงได้กล้าปลดท่านจากตำแหน่งผู้สืบทอดตระกูลเยี่ยกันเจ้าคะท่านลงทั้งแรงกายแรงใจไปมากนักเพื่อตระกูลนี้เหตุใดเยี่ยหลางจึงเป็นผู้ที่ถูกเลือกส่วนท่านพี่คือคนที่ควรกำจัดทิ้ง นี่มันไม่ยุติธรรม เยี่ยฉวนสั่นหัวขาวยกมือขึ้นลูบแก้มที่บวมแดงของเยี่ยหลิงอย่างแผ่วเบา มันไม่มีความยุติธรรมหรือไม่ยุติธรรมหรอกในเวลานี้เป็นเพราะพี่ไร้ความสามารถเองเจ้าจึงถูกคนอื่นทำร้ายเอาได้ เยี่ยหลิงใส่หน้าพลันมีน้ำตาไหลเอ่อออกมาอีกครั้งผิดแล้วเจ้าค่ะเป็นข้าเองที่ไร้ประโยชน์ข้าช่วยท่านพี่ไม่ได้แล้วยังจะมีแต่ถ่วงแข้งถ่วงขาเยี่ยฉวนระบายยิ้มอ่อนก่อนจะดึงจมูกน้องสาวเล่นเด็กโง่ ข้าเป็นพี่ชายเจ้านะคนเป็นพี่ย่อมต้องปกป้องน้องสาวอยู่แล้วสิมันเป็นเรื่องธรรมดาเจ้าเข้าใจหรือไม่เยี่ยหลิงลุกขึ้นและกดจมูกลงบนหน้าผากของพี่ชายเบาๆก่อนจะเอ่ยอย่างจริงจังท่านพี่เมื่อข้าดีขึ้น ข้าจะแข็งแกร่งขึ้นให้ได้แล้วจากนั้นข้าก็จะปกป้องท่านเยี่ยฉวนคลี่ยิ้มและยกมือขึ้นลูบหัวเย่หลิงดีมากเอาเป็นว่าตอนนี้ข้าจะรักษาเจ้าก่อนก็แล้วกัน พักก่อนสินี่มันก็สายแล้วเยี่ยหลิงพยักหน้ารับคำท่านพี่ท่านเล่านิทานให้ข้าฟังหน่อยเยี่ยฉวนอมยิ้มก่อนจะเริ่มเปิดปากเล่าเมื่อนานมาแล้วมีภูเขาลูกหนึ่งข้างบนนั้นมีวัดอยู่ และวัดนั้นก็เยี่ยหลิงไปกลอกตาใส่เยี่ยฉวนท่านพี่ท่านเล่าเรื่องนี้ตั้งไม่รู้กี่ครั้งแล้ว หนนี้ข้าอยากฟังใช้เวลาไปกว่าครึ่งชั่วยามเยี่ยหลิงจึงนอนหลับสนิทหลังจากยกตัวน้องสาวสอดเข้าไปใต้ผ้าห่มเรียบร้อยเยี่ยฉวนก็จึงย่อตัวนั่งลงด้านข้างและเมื่อเปิดเสื้อคลุมออกเล็กน้อย มันก็ได้เผยให้เห็นบาดแผลเป็นทางยาวและยังคงมีเลือดออกมาอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะได้สิทธิ์ในการขุดเหมืองนั้นเขาได้เข้าต่อสู้กับตระกูลหลีแต่ในช่วงที่ไม่ทันได้ระวังตัวเขาถูกโจมตีโดยชายลึกลับ และถึงแม้จะสังหารอีกฝ่ายได้แต่มีดของชายลึกลับคนนั้นก็กลับแทงเข้าจุดตันเถียนของเยี่ยฉวนจนได้รับความเสียหายตันเถียนของข้าเสียหาย เยี่ยฉวนค่อยๆหลับตาลงนี่หมายความว่าร่างกายของเขาไม่สามารถทนรับต่อความรุนแรงของพลังนั้นได้เขาอาจไปไม่ถึงขั้นที่หกอย่างผู้เฒ่าตระกูลเยี่ย ชายหนุ่มคงไม่มีโอกาสบรรลุขั้นหกภาษาลมปราณและไม่อาจใช้พลังลมปราณได้อีกแล้วแต่การใช้ลมปราณไม่ได้มันนั้นมันก็เป็นเพียงปัญหารองเท่านั้นเยี่ยฉวนเหลือบมองไปที่เยี่ยหลิงซึ่งนอนอยู่บนเตียง ใบหน้าของนางซีดขาวด้วยความหนาวเหน็บแม้ว่าตอนนี้ร่างกายจะถูกคลุมด้วยผ้าห่มสามชั้นก็ตามพิษธาตุเย็น เมื่อครั้งยังเด็กเยี่ยหลิงเคยถูกโจมตีด้วยพลังไอเย็นดังนั้นร่างกายของนางจึงอ่อนแอตลอดทั้งปีหากไม่ใช่เขาที่พยายามอย่างหนัก และเสียสละตัวเองอย่างมหาศาลเพื่อที่จะได้เป็นผู้สืบทอดผู้สืบทอดสายตรงของตระกูลเยี่ยแล้วเยี่ยหลิงคงไม่มีโอกาสได้รับสมุนไพรและยารักษาอยู่ทุกๆเดือน และตายจากกันไปนานแล้วมือข้างขวาของเยี่ยฉวนกำแน่นพลางครุ่นคิดนับแต่นี้ไปข้าไม่ได้เป็นผู้สืบทอดผู้สืบทอดตระกูลเยี่ยอีกแล้วไม่รู้ว่าทางนั้นจะยังส่งสมุนไพรกับยารักษามาให้เจ้าอยู่อีกหรือไม่ อาการของเยี่ยหลิงเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆหากข้าต้องการรักษานางมีเพียงทางเดียวนั่นก็คือต้องพานางไปสถานศึกษาฉางมู่ในเมืองหลวงแพทย์ที่ดีที่สุดอยู่ที่นั่นและหากข้าจะไปก่อนอายุสิบแปดปี ข้าต้องเป็นผู้ฝึกยุทธขั้นที่หกให้ได้เสียก่อนเดิมทีข้ายังมีเวลาอีกหกเดือนก่อนจะอายุครบสิบแปดแต่ดูตอนนี้สิจุดตันเถียนของข้าเสียหายโอกาสที่ข้าจะบรรลุขึ้นไปอีกขั้นนั้นริบหรี่ยิ่งนัก เมื่อคิดได้ดังนี้เยี่ยฉวนพลันหันกลับไปมองหน้าเยี่ยหลิงซึ่งกำลังหลับไหลอยู่ในห้วงแห่งฝันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพี่ก็จะรักษาเจ้าให้ได้เจ้าจะต้องหายผ่านไปได้ครู่หนึ่งเยี่ยฉวนก็ดูจะคิดอะไรบางอย่างออก เขาหยิบแหวนสีดำออกมาเจ้าสิ่งนี้คือของดูต่างหน้ามารดาเพราะท่านจากไปเมื่อนานมากแล้วเพราะมารดาจากไปตั้งแต่เขาอายุสิบปีจึงทำให้ความทรงจำเยี่ยฉวนต่อนางค่อนข้างเลือนรางในเวลานั้น ที่ประตูหลังจวนตระกูลเยี่ยถูกเปิดออกมารดาของชายหนุ่มกำลังน้ำตาไหลพรากในขณะที่กอดเขาเอาไว้แน่นไม่ไกลจากตรงนั้นมีชายวัยกลางคนผู้หนึ่งสวมเสื้อคลุมตัวยาวสีดำสนิทอันที่จริงชายผู้นั้นไม่ได้ยืนอยู่ หากแต่ร่างของเขากำลังลอยอยู่เหนือพื้นต่างหากในความทรงจำอันเลือนรางชายคนนั้นได้พูดประโยคหนึ่งนายหญิงหากท่านไม่ไปเสียตั้งแต่ตอนนี้ เกรงว่าท่านปรมาจารย์จะต้องโกรธและรู้ตำแหน่งที่อยู่ของพวกเราเป็นแน่เมื่อถึงตอนนั้นโลกใบนี้คงถึงคราวดับสูญตนแม้แต่ตระกูลเราเองก็ไม่อาจดำรงอยู่เมื่อได้ยินสิ่งที่ชายคนนั้นพูดผู้เป็นมารดาก็ค่อยๆผลักเขาจากอ้อมกอดและบรรจงสวมแหวนให้ชวนเอ๋อเจ้าต้องดูแลหลิงเอ๋อแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะอย่าเกลียดแม่เลยนะเมื่อกล่าวจบมารดาของเขาก็หันหลังจากไปพร้อมกับชายในชุดคลุมสีดำ เขานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะวิ่งตามหลังคนพวกนั้นไปด้วยท่าทางราวกับคนเสียสติแต่ไม่ว่าจะวิ่งเร็วเท่าใดก็ไม่อาจตามทันได้เพราะทั้งสองคนเหาะขึ้นไปบนฟ้าและได้จากไปแล้วทั้งๆที่เป็นแบบนั้น เขาก็ยังไล่ตามไปจนสุดกำลังจนกระทั่งไม่เหลือทางให้ไปอีกแต่กระนั้นมารดาก็ไม่เหลียวหลังกลับมาดูเลยแม้แต่นิดนางหายลับขึ้นไปบนฟ้าเหมือนกับผู้ชายในชุดเสื้อคลุมสีดำคนนั้นไม่นานนักเยี่ยฉวนก็หลุดจากภวังค์ เขากำแหวนในมือขวานั่นทั้งทั้งที่ยังมีบาดแผลอยู่ตรงฝ่ามือเมื่อแผลเปิดเลือดหนึ่งหยดของชายหนุ่มจึงหยดลงบนแหวนสีดำวงและเมื่อได้สัมผัสกับเลือดมันก็พลันสั่นไหวเยี่ยฉวนรีบก้มลงมองด้วยความตื่นตะลึง ในขณะที่ก้มศีรษะลงนั้นประกายแสงจากแหวนพลันเปลี่ยนเส้นผมและคิ้วของเขาให้กลายเป็นสีน้ำหมึกดำราวกับอนธการลึกสุดอย่างเยี่ยฉวนหายตัวไปทันทีและเมื่อปรากฏกายขึ้นอีกครั้ง เขาก็มาอยู่ท่ามกลางหมู่ดาวบนท้องฟ้าที่ไร้จุดสิ้นสุดห่างออกไปไม่ไกลมีหอคอยสีดำความสูงสิบสองชั้นกำลังลอยอยู่หอสูงถูกล็อกไว้ด้วยโซ่สีดำขนาดใหญ่สี่เส้นซึ่งมีความหนาพอๆกับเสา และที่ด้านบนสุดของหอคอยนั้นก็ยังมีกระบี่เสียบอยู่อีกสามเล่มบรรยากาศที่ปกคลุมทั่วทั้งหอคอยนั้นช่างมืดมนเยี่ยฉวนระงับความตกใจเอาไว้ก่อนเขามองไปที่ด้านบนสุดของทางเข้าชั้นแรก มีนักโทษยืนเฝ้าคุมเวรยามอยู่สองตนทั่วทั้งกายพวกเขาเป็นสีแดงฉานดังถูกไปด้วยโลหิตทั้งสองฝั่งของประตูถูกจารึกด้วยอักษรสีแดงสองบรรทัดเข้าคู่กันทางด้านซ้ายเขียนเอาไว้ว่ากักขังผืนฟ้ากักขังแผ่นดิน กักขังเทพเซียนและปีศาจไว้รวมกันทุกหนแห่งบนสวงสวรรค์ทางด้านขวาเขียนเอาไว้ว่าลัทธิเต๋าเป็นสิ่งต้องห้ามโชคชะตาเป็นสิ่งต้องห้ามทั่วทั้งโลกาอมนุษย์ผู้ไม่แก่ไม่ตายและมนุษย์ผู้เวียนว่ายตายเกิด ทุกผู้ทุกตนเป็นสิ่งต้องห้าม